ฮัลโหล บักหำติ มึงเฮ็ดหยังอยู่ มานี่กูสิเว้าสู่ฟังมึงฟังกูดีๆเด้อมึงหูข่าวไป พ่อมึงลาออกแล้วเด้ <laughs> พ่อมึงลาออกแล้วมึงดีใจบ่ เฮ้ยเขาก็ดีใจแต่บักผีบ้าเอ้ยมึงสิมาเสียใจหาพ่อมึงหยัง มึงเสียใจนำพ่อมึงติที่พ่อมึงลาออก เฮ้ยเขาดีใจเบิดบ้านเบิดซอง มีแต่มึงล่ะเสียใจผู้เดียว มันเล่าสร้างหยังให้มึงพ่อมึงนั่นน่ะมึงจั่งสิเป็นตาเสียใจ เราลาออกก็ดีแล้วบ่ได้สร้างเวียกสร้างงานอิหยังเลย เอออยู่ไปก็บ่ได้ช่วยเหลืออิหยังดีขึ้นเนาะมีแต่สร้างหนี้สร้างสินให้มึงบ่มักติบ่มักผู้ที่เขาสิพามึงมืนตาอ้าปากได้ติ ฮะ มีเงินมีคำใช้หลายๆเศรษฐกิจดีๆมึงบ่ชอบติมึงชอบอยู่พอส่ำนี้ติมึงมักกู้หนี้ยืมสินติบักปอบมึง มึงสิมาไห้ซิมซีซิมซีเสียใจหาพ่อมึงติ มึงก็ดีใจซั่นตั่ว เออมึงอยู่มาจักปีแล้วเนี่ยมึงมักแบบนี้น่ะเดี๋ยวนี้กูอยู่ดาวอังคารแล้วมึงอยู่ไสมึงยังอยู่พื้นโลกอยู่เลย เฮ้ยบักล้าหลัง เออเซามึงมาเสียใจหาพ่อมึงหยังเซาเซาเซากูขี้คร้านเว้านำมึงแล้ว เออ เขาดีใจกันเบิดบ้านเบิดเมือง มึงมาดีใจเดี๋ยวนี้เลยมึงเซาเสียใจแล้ว เออ นั่นละฮู้ไว้ซะ กูดีใจแล้วเนาะบ่ดีใจจั่งใด <laughs> มึงฟังเสียงหัวกูโลดนี่ล่ะกูหัวใจกูนี่ล่ะเสียงหัวกูกูดีใจอีหลีเออ ยังว่าขอบคุณคือหยังตัวขอบคุณเล่าตัวอีพ่อที่เลาลาออกให้โอ้ยมาดีหลายแท้เนาะประเทศไทยสิได้เจริญขึ้นบัดทีนี้เอาแค่นี้ละมึงเสียใจมึงก็นั่งไห้ตายอยู่หั่นเออกูสิดีใจอยู่นี่ล่ะผู้เดียวกูแค่นี้ละนั่งไห้อยู่หั่นเด้อ นั่งไห้นำพ่อมึงหั่นละเออแค่นี้ละ <laughs> อ้ายบักหำเอ้ยบักบ่ฮู้จักหยัง ไห้นำพ่อมึงนี่สิตายนำพ่อมึงติ <laughs> หือ